กลับมาอีกรอบแล้วนะคะ ตอนที่2ค่ะ ซึ่งตอนนี้จากภาพเมื่อกี้คือมีการตกโทรศัพท์ได้ตกลงไปนะคะและตอนนี้ก็ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ
วันนี้มีท่องศัพท์ปะ
อุ้ย
วันนี้มีท่องศัพท์ปะ
เออ
มีเหรอ
กูไม่
แต่ว่าเราไม่มีอะไรเขียนแล้วนะ เพราะเราเอาไปส่งแล้ว
ได้
พี่ได้ท่องมาปะ
กูเห็นตั้งแต่ตอนมึงเข้ามาแหละพี่เกม
ท่องมาแต่ไม่ได้ท่อง
ขอโทษค่ะ
กูตัดตั้งนานแล้วนะ
มึงตัดตั้งนานแล้วเหรอ
เออ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
กูเห็นเมื่อเช้า
พี่ครูเขาเรียกเอาโทรศัพท์มาคืนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
และตอนนี้ เรา ก็ต้องจบคลิปโดยการสั้นที่สุด
พี่ครูเขาเรียกเอา
37 วิเองนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอโทษค่ะพอดี
ไม่เข้าไปหาคุณนก
และตอนนี้สภาพห้องของเราก็ไปเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวดิ อย่าอย่าอย่าไม่ได้แอบถ่าย
ต่อไปเราจะไปถ่ายโฟกัสกันนะคะ โฟกัสครับ ซึ่งตอนนี้ เราได้เข้าสู่ช่วง Oh shit! Well
ไม่กบอยู่ตัวหนึ่ง ไม่ใช่อ่ะมีดินกับ
ไม่ใช่อ่ะมีดินกับต้นหญ้า
อยู่อันหนึ่ง
เขากำลังอยู่ในนี้
และตอนนี้คนใหม่ได้มาแล้วค่ะ นายชามแทนชามตติไปดูอ่ะหายตัว
ทำมาซี่ใส่ดู
สวัสดีครับ
เกิดไม่พอ เดี๋ยวอันนี้มาให้เก็บ กูใส่ผิดชุดแหละ
ถูกถูก
บ๊ายบายทุกคน